Stand proud. You are strong.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมมันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Dragon Ball Sparking Zero อีกแล้วเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้ฮะผมจะมาเล่นโหมดห้องสมุดโลกนะครับเป็นโหมดที่คนในเกมเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาให้เราเล่นกันนะครับ คือผมกดเข้าไปแล้วผมไปสะดุดตากับโหมดนี้ครับดูฮะเราสามารถเล่นตัวละครที่มีข้างบนได้เลยนะผมนี่ฮะ มีลิงแดงนะครับผมแล้วก็โกจิต้าบูเบจิโต้เบจิโต้บูโกจิต้าบูแล้วก็มีท่านบิลแล้วก็มีบูดี้นะครับภาคซูเปอร์นะครับ และคู่ต่อสู้เรานี่ฮะคุณผู้ชม แคมเบ้ แคมเบ้แล้วดูชื่อ พลัง 10,000 ล้านในตำนานแค่นี้มันก็น่าเล่นแล้วไหมคุณผู้ชม นะฮะโอ้โหคนกดไลค์ไปถึง 4,900 นะครับ นี่ฮะอัตราการเคลียร์นี่ 99.61% เลยนะครับเวลาไม่จำกัดด้วยคุณผู้ชม เดี๋ยวเป็นไงไปดูกันฮะผมบอกเลยว่าน่าเล่นน่าเล่นอันนี้นะครับไป let's go ฮะ โอ้โหแค่แบบเฮ้ยโอ้โห เอาว่ะ โอ้โหคือทุกคนนี่ไม่ไหวหมดเลยเหรอ ไม่ไหวกับแคมเบ้พวกนี้เหรอ ตอนพลัง 10,000 ล้านในตำนาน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  เอาว่ะเหมือนได้ดูการ์ตูนไปด้วยนะคุณผู้ชมมันเนี่ย นึกถึงวันวานเลยช่อง 9ใช่ไหม นะครับโอ้โหแก่แล้วเนี่ยเรา <laughs> เอ้าโอ้โห เฮ้ย เอามาดิ มาดิแคมเบ้ มาดิ เอาหัวแคมเบ้ อ้าวโดนติดโดนติดอย่างนี้ก็ เฮ้ย
僕頑張ります。
อาจารย์ครับผมจะพยายามเอ้ยซุปเปอร์ไซย่า
全力でお相手します。
มา เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว เอาจริงป่ะคุณผู้ชมแกเอ้ย แกเก่งแกเก่งครับแกเก่ง
どこに
โอ้โห ผมว่าแล้วแคมเบ้เนี่ยเก่งสุดในดราก้อนบอลแล้ว <laughs> แล้วเราเข้าหลังอ่ะ แล้วต่อยฟรี นี่อ่ะ แคมเบ้เหรอแคมเบ้เหรอฮะ พลังเกือบขีดสุด พุ่งไป หรือว่านายยังไม่โชว์พลังให้แท้จริงแคมเบ้ ฉันรู้ว่านายมีร่างสองใช่ไหมล่ะ มันคงไม่ โอเคมันยังคงไม่จบเพียงแค่นี้ผมว่าแล้วนะครับ เอาละ ซุปเปอร์ไซย่าอีกแล้ว ต่อเหรอ เฮ้ยไม่ มึงไม่ควรถามกูกูควรถามมึงว่าต่อไหม อ้าว คืออันนี้เราชนะแล้วเหรอคุณผู้ชมคืออะไร อ้าว คือไม่คือแล้วไหน10,000 ล้านในตำนาน ไหนอะ จบแล้วเหรอโอเค ครับจบก็จบ งงนะครับไปเดี๋ยวไปดูโหมดอื่นดีกว่าครับ มันมีโหมดที่น่าสนใจเล่นเยอะมากคุณผู้ชม นี่ฮะผมพาไปดูนี่ครับดู มียมทูตนะฮะคู่แข่งของบูรี่นะครับ แล้วความคุ้มคลั่งของแคมเบ้ ผมไม่แพ้ทางแคมเบ้จริงๆว่ะคุณผู้ชม มันต้องเล่นป่าวะ นะครับ ส่วนอันอื่นเนี่ยผมไว้เล่นให้ดูคราวหลังแล้วกันขออนุญาตไปความคุ้มค่าของแคมเบ้สักหน่อยกันจำนวนการเล่นนี่ 6,563 รอบเลยนะครับดูดิ เอาว่ะเราสู้กับดิงแดง <laughs> มีคนกดไลค์ไปถึง 1,000 คนครับ โอ้โหมันต้องลองแล้วอันเนี้ยไม่ได้คุณผู้ชม ของมันต้องลองนะอันนี้ ถ้าเสียงอู้อี้หน่อยขอโทษด้วยนะครับพอดีเป็นหวัดนิดนึงนะครับ แคมเบ้โกจิต้ากลับมาอีกครั้ง เอาวะ ไม่นึกเลยว่าจะมาต่อกรกับโกจิต้า AI คุยกันนะอันนี้ บทพูดแม่ง AI มากเลย ตอนความคุ้มค่าของแคมเบ้ แค่ชื่อก็น่าดูแล้วทำเป็นการ์ตูนที่ไหนเลยอยากดูเลยอ่ะ ผมจะเป็นโอ้โหไปดูเลยอ่ะถ้ามันมีจริงอ่ะนะครับน่าดูวิเป่งไง ดูดิ เฮ้ยโหมาถึงไม่คุยอะไรกันเลยเหรอ มาถึงสู้เลยเหรอ มาดิ เจอความคุ้มค่าของแคมเบ้หน่อย สู้ไม่ได้หรอก นี่แค่ล่างเบสนะเนี่ย นายสู้ไม่ได้เหรอคูจิต้าฮะ ชาร์จเลยเต็มหลอดเลยเต็มหลอดเลย นี่อ่ะเขาหลบได้ทุกดอกอ่ะแคมเบ้อ่ะมาดิ ผมจะสู้ นี่อ่ะโดนไปดิ สแมัชเข้าไป อุ้ยเอาโอ้โหดูเลือดคุณผู้ชมเฮ้ยมันแรงจังวะ ตัวมันเก่งเอ้าแล้วเขามองไม่เห็นเลยฮะ เอาเห็นแล้วเห็นยัง เห็นแล้วเหรอ เฮ้ยแคมเบ้เลือดยังไม่ลดเลยเนี่ย โอจิต้ามีพลังแค่นี้เองเหรอแคมเบ้บอกฮะ มีแค่นี้เองเหรอ นี่แค่ล่างเบสนะเนี่ย มีแค่ล่างเบสนะเนี่ย ฮะ แค่ล่างเบสนายก็สู้ฉันไม่ได้แล้วเหรอโกจิต้า หาลิงแดง เก่งจังวะ คนแม่งปั่นนะ ไม่เบาเลยนี่โกจิต้านี่ ผมชอบหน้าแกมากเลยนะ ดูหน้าแกดิหน้าแกตึงอ่ะคุณผู้ชม นะครับ โอ้โหแกนี่ตึงจริงๆนะ โอ้โหสุดยอดแล้ว แล้วมันจบแค่นี้เลยเหรอ ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรหน่อยเหรอ นะฮะ มีแคมเบ้ไหม ลองหาดูดิ เฮ้ยการร่วมต่อสู้อันเหลือเชื่อฮะโกฮังแบ็ก แต่ดูเหมือนเราจะไม่ได้เล่นเป็นโกฮังแบ็กนะครับดูทรงแล้วนะฮะ เราดูอันอื่นกันไหนแล้วมันมีแคมเบ้อะไรอีกไหมผมชอบแคมเบ้มากเลย โกคูแบ็ก vs เบบี้ฮะเอาว่ะ เฮ้ยอะไรอะ ความคุ้มค่าของเจ้าสื่อคุณผู้ชมมันมีอีกแล้ว มันมีอะไรน่าสนใจไปอีกแล้วครับนี่ฮะความคุ้มค่าของเจ้าสื่อ ลองต้องลองต้องลอง โอ้โห แต่ละตัวที่ต้องสู้ คือถ้าใครอยากเล่นเล่นเลยฮะผมแม่งมีปมกับพวกตัวใหญ่ว่ะโทษที โอ้ย แคมเบ้ไม่มีแคมเบ้แล้วเหรอ เฮ้ยเนี่ยคุณ ผู้ชมผมเจออีกแล้วตัดสินกับแคมเบ้ฮะเดี๋ยวลองดูดิ เอาอีกครับ มันต้องเอามาสู้กับโกจิต้าร่างลิงแดงวะคุณผู้ชมผมไม่เข้าใจมันคืออะไรอะแต่ผมเคยเห็นมีมนะ ที่แบบมันเป็นแบบ เห็นเขาตัดทำเป็นแบบการ์ตูนแอนิเมชันแบบ fan-made อะขึ้นมาครับ มาเราลองอันนี้ตาท้ายแล้วนะครับ ว่าเป็นไงนี่มันโกจิต้า โกจิต้าเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย ช่างเป็นพลังงานที่น่าเบื่อจริงๆอ้าวระวังนะระวังแพ้แคมเบ้นะ ฉันอยากจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเราแกร่งที่สุดเอาวะ นี่โอ้โหเอาเรื่องว่ะ แคมเบ้มันวัดพลังกับโกจิต้าได้ด้วยเหรอวะ แกเก่งจังวะ พลังของแคมเบ้เหรอ มาอยู่แล้ว ชื่อตอนตัดสินกับแคมเบ้นะฮะแหม มาว่ะคุณผู้ชม เป็นการต่อสู้ที่แบบ อ้าว อุ้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชม ดูมุมซ้ายบนนะ ดู stat แคมเบ้ครับ เขาบวกอะไรอย่างเยอะแล้วต่อยอย่างแรง <laughs> เฮ้ยแคมเบ้ ว่าแล้วแกเก่งคุณผู้ชมใครว่าไม่เก่งวะอ่ะ บัฟหายไปไหนแล้ว บัฟแกหายไปไหนวะ ไม่เป็นไรนะครับถึงไม่มี buff แกก็เก่งผมบอกเลย เมื่อกี้อาจจะเป็น bug ก็ได้ใครจะไปรู้ นี่อ่ะ นี่อ่ะโอ๊ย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  อ้าวเอาว่าวนะครับโกต้าว่าวอุ้ย ตอนนี้เราเริ่มว่าวแทนแล้ว
まだこれからです。まだまだこれからです。
นี่อ่ะเจอสเต็ปแรงหน่อย อุ้ย โอ้โหสเต็ปแรงใครวะมันเหรอ
どこ見てるんですか？
นี่ไงนี่ไงโดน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 แล้วก็โดนอย่างนี้เรียบร้อยฮะ พุ่งไป
みんなのために
ยังไงหลบไม่โดนหรอกหลบไม่พ้นหรอกอันเนี้ย หลบไม่โดนเลยวะ เอาไป โอ้ท่านี้มันแรงมากเลยนะคุณผู้ชมดูดิ โอ้โหแคมเบ้มันเก่งว่ะคุณผู้ชมบอกเลยนะ แกเก่งอ่ะ <laughs> เอาเรื่อง เป็นอะไรหรือเปล่าคงยังไม่ตายหรอกใช่ไหมนี่ดูฉันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า โอ้แคมเบ้นี่อ่อนให้นะเนี่ยไม่งั้นแกตายแล้ว นะลิงแดงบอกไว้ก่อน อะไรเนี่ยไม่เห็นเก่งเท่าไหร่โอ้โหดูคำพูดคำจาเอาเรื่องจ้าดนะฮะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับ Dragon Ball Sparking Zero สำหรับวันนี้ Have a nice day ทุกคนนะแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย